อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ที่ปั๊มน้ำมันไซโนเปค บันทึกการเติมน้ำมันในแต่ละปั๊มที่ขายในประเทศไทยมีเกือบทุกจังหวัด แต่ละปั๊มทุกคนที่ใช้รถต้องรู้จักและคุ้นหูกันแน่นอน ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักภายในมาดูทางด้านรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการแต่งของรถที่ทำให้รถนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แร็คข้าง แร็คท้าย กล่องท้าย ชุด crash bar ที่อยู่หน้ารถ ไฟสปอตไลท์ บาร์ที่แฮนด์ของรถ กระเป๋าไปทำงานคนละใบ คนซ้อนท้าย คนขับรถ รวมๆน้ำหนักของรถคันนี้ที่ต้องแบกคิดไปเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ถือว่าเยอะมากๆ หากรถใครไม่ได้แบกเยอะแบบนี้ ระยะทางไปได้ไกลกว่าคันนี้แน่นอนครับ ทางด้านเครื่องยนต์ก็เดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆ เดี๋ยวผมจะเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ให้เต็มถัง เติมเต็มถังไปทั้งหมด ห้าจุดแปดสี่ ลิตร ซึ่งก็มีส่วนผสมจากปั๊มน้ำมันอื่นคือ สองจุดยี่หก ลิตร เหลือค่อนข้างที่จะเยอะ มาดูกันว่าเมื่อนำไปใช้งานจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน หลังจากใช้งานรถมานานหลายวัน น้ำมันตอนนี้เหลือสามขีด หากขับต่อไปอีก จะไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันให้เติมแล้ว เนื่องจากผมขับรถออกมานอกเมือง ก็เดี๋ยวผมเข้าไปเติมน้ำมันให้เต็มถัง
เก้าห้าเต็มถังครับ
เติมเต็มถังไปทั้งหมด
ห้าจุดยี่สิบ ลิตร
ทางด้านระยะทางที่ใช้ไปทั้งหมด
สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร
เอ วี จี อยู่ที่
สี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
งั้นเราไปคำนวณระยะทางกันเลยครับ ถ้าใช้น้ำมันจนหมดถังจะวิ่งได้กี่กิโล คำนวณระยะทาง ความจุถังน้ำมันของรถ แปดจุดหนึ่ง ลิตร ระยะทางที่ใช้มาทั้งหมด
สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร
น้ำมันที่ใช้ไป
ห้าจุดยี่สิบ ลิตร
วิธีในการคิดนำระยะทาง
สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร
คูณกับความจุถังน้ำมัน แปดจุดหนึ่ง หารด้วย น้ำมันที่ใช้ไป
ห้าจุดยี่สิบ ลิตร
จะได้เท่ากับ
สามร้อยยี่สิบสองจุดห้าเก้า กิโลเมตร
และคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ว่ารถคันนี้ที่ผมใช้งานอยู่ แบกของหนัก แต่งรถก็เยอะเกือบเต็มคัน แถมยังมีคนซ้อนท้ายด้วย ยางรถไม่เติมก็มีส่วนทำให้รถกินน้ำมัน แต่สำหรับรถคันนี้ผมเติมทุกเดือน ที่สำคัญการเติมน้ำมันในแต่ละปั๊มนั้นบอกเต็มถังก็จริง บางปั๊มเติมพอดีเกือบล้นหรือล้นก็มีด้วย ดังนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของปริมาณน้ำมันที่ไม่เท่ากัน
สำหรับปั๊มน้ำมันไซโนเปคในประเทศไทยนั้นมีให้บริการไม่เยอะ หาเติมค่อนข้างยากในบางพื้นที่ ขนาดในเมืองผมยังต้องขับมาที่รัชดาภิเษกเลย ถ้าถามว่าปั๊มเดียวกันไหมกับปั๊มน้ำมัน susco ก็คือปั๊มเดียวกันนั่นแหละครับ สำหรับปั๊มน้ำมันปตท.พบกันกับ อี พี หน้า เติมแล้วจะไปได้ไกลและมากแค่ไหน รอติดตามได้เลยครับ
สุดท้ายก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร และพบกันใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ